มาค่ะวันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆเปลี่ยนยางเอวกางเกงตัวนี้นะคะ กางเกงตัวนี้นะคะเป็นกางเกงที่มีซับในนะคะการเลาะเริ่มแรกเราก็จะต้องเอายางเดิมออกมาให้ได้นะคะ ตัวนี้เป็นลูกโซ่นะคะก็จะทำการเลาะง่ายกว่า ที่เป็นด้ายเย็บธรรมดา อันนี้เราก็ดึงลูกโซ่ออกได้เลยนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าเขาจะมีไอ้ตรงนี้นะคะเราก็ต้องเลาะออกก่อน งานที่มีซับในนะคะมันจะเปลี่ยนยากกว่า กางเกงที่ไม่มีซับนะคะมันจะมีทั้งซับเต็มตัวแล้วก็ซับครึ่งตัวนะคะ เราก็จะมากำหนดยางนะคะที่จะใส่ใหม่ตัวนี้เอวคนใส่อยู่ประมาณสามสิบสี่นะคะ เราจะตัดยางอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นิ้วนะคะการลดขนาดยางก็ดูที่ความชอบของคนใส่ ดูที่ความยืดหยุ่นของยางดูที่เนื้อผ้าประมาณนั้นนะคะว่าลดประมาณไหนมันจะ ไม่แน่นเกินไปไม่หลวมเกินไปนะคะ เรายึดยางติดกันแล้วก็เอายางสอดเข้าไปในกางเกงแบบนี้นะคะ เราจะใช้เข็มหมุดลอกทั้งสี่จุด ขั้นตอนนี้เราจะไม่เย็บยางติดนะคะ จะใช้วิธีเย็บวนรอบยาง แล้วค่อยไล่ผ้านะคะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นผ้าที่ไม่ใช่ผ้ายืด งานที่ไม่ใช่ผ้ายืดการเย็บอย่างเงี้ยมันได้มันก็จะไม่แตกนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกผ้ายืดก็ต้องระวังอาจจะเย็บอีกแบบหนึ่งนะคะ กัดเข็มหมุดให้ตรงตะเข็บนะคะเพราะว่ามันมีซับใน ถ้าเราไม่กัดมันจะ ไล่ผ้าไม่เสมอกันนะคะ เราจะใช้ตีนผีข้างเดียววิ่งรอบนะคะเพราะว่าตีนผีข้างเดียวมันจะลงร่องยางพอดีนะคะถ้าใช้ตีนผีใหญ่มันจะ ทำให้ วิ่งยากนะคะ เพราะว่ามันจะติดยางนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เหยียบยางเราจะวิ่งให้มันไปตามร่องยาง ขนาดยางนี้ก็หาให้มันใกล้เคียงกับขนาดยางเดิมให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เพราะว่าบางทียางขนาดที่มากับงานกับยางที่ร้านมีอาจจะขนาดแตกต่างกันไปนะคะ กางเกงที่มีซับในเนี่ยมันจะมีทั้งแบบเหมือนกางเกงในแบบนี้แล้วก็มีทั้งแบบเต็มตัวนะคะ ถ้าแบบเต็มตัวมันจะเปลี่ยนยากกว่าเพราะอะไรนะคะบางทีมันจะยืด ยาวไปจนสุดปลายขามันจะไม่มีรูมีอะไรให้เราเปิด เราก็จะใช้ได้โดยวิธีการเจาะซับในนะคะเปิดรูเพื่อสอดยางเข้าไปเย็บประมาณนั้นนะคะ การเปลี่ยนยางก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตัวนี้ก็พยายามเย็บยางให้ได้รอบที่เราต้องการ ดึงบนดึงล่างนะคะ มันจะทำให้เราเย็บยางได้เสมอกัน พอเราเย็บได้รอบแล้ว เราจะไล่ยางให้มัน เท่ากันโดยรอบ แล้วก็วิ่งเส้นกลางแบบนี้นะคะ เราจะไม่วิ่งหลายเส้นเหมือนตอนที่เราเลาะนะคะ เพราะว่า โดยทั่วไปยางตลาดคุณภาพมันจะไม่สูงนะคะ ถ้าเรายิ่งเหยียบยางหลายๆรอบ มันจะทำให้ยางย้วยเร็วนะคะ ตัวนี้เราก็จะวิ่งแค่กลางเส้นเดียว จากนั้นเราก็เอาที่เราเลาะออกนะมาเย็บติดนะคะ ราคาเปลี่ยนยางเริ่มต้นได้ตั้งแต่เท่าไหร่นะคะ เริ่มได้ตั้งแต่ สามสิบ บาท สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท เจ็ดสิบ บาท แปดสิบ บาท หรือจะเอาเท่าไหร่ก็ อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ อยู่ที่พื้นที่ที่อยู่อาศัยว่าเขตที่เราอยู่เขาคิดงานกันราคาประมาณไหน อยู่ที่ฝีมือช่างนะคะ จุดนี้สำคัญ เย็บยึดให้ได้รอยเดิมนะคะ อันนี้มันเป็นเชือกก็ยึดตรงกลางนะคะ มันเป็นเชือกหลอกๆนะคะ ออกมาเสร็จเรียบร้อยด้านนอกด้านในสวยงาม ได้ขนาดเอวประมาณ ยี่สิบเก้า นิ้วนะคะ